สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวบุษกรลอยครบุรี ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านท่าพล ท่าพลวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ระดับปริญญาโท จากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร เริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2562 รวมอายุราชการ 6 ปีค่ะ ขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านท่าพล ท่าพลวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 242 คนค่ะ แบ่งเป็น 2 ระดับชั้นนะคะ ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 57 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 185 คน มีจำนวนข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา 15 คน ดิฉันได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 ซึ่งปีการศึกษา 2568 นี้นะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 28 คน สำหรับกิจกรรมที่ดิฉันได้เลือกนำมาสอนเพื่อขอรับการประเมินในครั้งนี้ คือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยสนุกกับตัวเลขค่ะ สำหรับปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ดิฉันได้เลือกจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ในหน่วยเรื่องสนุกกับตัวเลข เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนและตัวเลข 1-20 เนื่องจากในการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ที่ผ่านมานะคะ ยังพบว่านักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ยังขาดทักษะพื้นฐานที่สำคัญในด้านคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนและตัวเลข 1-20 ค่ะ จากการสังเกตและการประเมินผลเบื้องต้น จากการจัดประสบการณ์ที่ผ่านมาพบปัญหาหลัก ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เกิดจากเด็กเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนในการบอกจำนวนและตัวเลขค่ะ เด็กสามารถท่องจำตัวเลขได้ แต่ว่ายังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของจำนวนนั้นๆ และยังไม่สามารถเชื่อมโยงการนับจำนวนสิ่งของที่เป็น รูปธรรมได้อย่างถูกต้องค่ะ 2 นะคะ ขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ เด็กยังไม่สามารถระบุความสัมพันธ์เชิงปริมาณว่าจำนวนใดมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากันค่ะ เมื่อต้องการเปรียบเทียบสิ่งของสองกลุ่ม 3 นะคะ ขาดความสนใจในการเรียนรู้ตัวเลขค่ะ กิจกรรมที่ผ่านมาอาจจะเป็นการกิจกรรมที่ใน ในการจัดในลักษณะแบบนามธรรมทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้สึก สนุกหรือเชื่อมโยงตัวเลขเข้ากับชีวิตประจำวันได้ค่ะ แรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาในครั้งนี้นะคะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันเนี่ยก็จึง มีความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยมีการตั้งเป้าหมายในการสร้างสะพานเชื่อมโยงโลกนามธรรมของคณิตศาสตร์ เข้ากับโลกความเป็นจริงที่เด็กๆเนี่ยต้องมี สามารถปฏิบัติได้จริงและสามารถสัมผัสได้ นะคะ โดยดำเนินการดังนี้ค่ะ สร้างความเข้าใจที่เป็นรูปธรรมให้กับเด็กๆ ก็คือออกแบบกิจกรรมที่ทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องตัวเลขผ่านการลงมือทำและปฏิบัติจริง มีการส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะ ก็คือต้องการเชื่อมโยงทักษะ คณิตศาสตร์ เข้ากับกิจกรรมอื่นๆ ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างความสนุกสนานในการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีการใช้เพลงประกอบ มีการใช้เกมการศึกษา เพื่อดึงดูดความสนใจ สร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าการเล่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ จึงได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ สื่อการสอน ใบกิจกรรม การออกแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ โดยเริ่มจากการศึกษาหลักสูตรและรูปแบบวิธีการสอนนะคะ ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะเป็นขั้นนำ เป็นขั้นที่กระตุ้นความสนใจและเชื่อมโยงความรู้เดิม เริ่มจากการทักทาย สร้างความสัมพันธ์ และกระตุ้นความสนใจ โดยการเชื่อมโยงความรู้เดิม กับตัวเลขในชีวิตประจำวันของเด็กๆ เพื่อเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การคิดเชิงเหตุผล โดยการใช้คำถามนะคะ เพื่อถามว่าเด็กเนี่ย สามารถพบเห็นตัวเลขได้จากที่ไหนนะคะ และตัวเลขเนี่ยมีความสำคัญกับเด็กอย่างไร แล้วก็ได้มีการร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ สำหรับขั้นที่2นะคะเป็นขั้นสอน มีการพัฒนาทักษะและฝึกการคิดวิเคราะห์ค่ะ มีการทบทวนการนับตัวเลข 1-20 ก่อน โดยใช้บัตรภาพสัญลักษณ์ตัวเลข หัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือ เป็นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่น่าตื่นเต้นค่ะ โดยการจำลองห้องเรียนเนี่ยให้เป็นตลาดผลไม้ค่ะ โดยใช้สื่อผลไม้จำนวนนะคะ ร้านค้าผลไม้จำนวน ซึ่งครูเนี่ยก็ได้สวมบทบาทเป็นแม่ค้าค่ะ เรียนรู้เรื่องการนับและการรู้ค่าจำนวนค่ะ ครูให้เด็กเนี่ยออกมาช่วยนับจำนวนผลไม้ แล้วก็จับคู่จำนวนกับตัวเลข ซึ่งจะทำให้เด็กนะคะ มีความเข้าใจเกี่ยวกับค่าของตัวเลข 1-20 และสามารถนับได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเนื่องจากด้วยกิจกรรมที่เน้น ฝึกทักษะการเปรียบเทียบนะคะ คุณครูก็จะเปลี่ยนสื่อโดยการใช้เกม Canva AI นะคะ ผ่านกระดานอัจฉริยะ โจทย์สำคัญคือการฝึกให้เด็กเนี่ยได้รู้จักการตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจำนวนใดมากกว่าจำนวนใดน้อยกว่า ซึ่งเป็นการฝึกทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ และเป็นการแก้ปัญหาค่ะ ขั้นสุดท้ายค่ะคือขั้นสรุป สรุปความรู้และประเมินผล ขั้นสรุปนะคะเป็นการประเมินความเข้าใจของเด็ก โดยให้เด็กเนี่ยสรุปความรู้ที่ได้รับมาทั้งหมด ผ่านการทำใบงานการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ โดยการวัดความเข้าใจเนี่ยเด็กเนี่ยจะได้ฝึกฝนการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับด้วยนะคะ หลังจากการทบทวนของคุณครู มีการสะท้อนความคิดเด็กด้วยนะคะ โดยให้เด็กเนี่ยร่วมกันสรุปกิจกรรม และสะท้อนความคิดเชิงเหตุผล โดยการตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้และความรู้สึกต่อการเรียนรู้นะคะ เพื่อแสดงความรู้สึก และแสดงเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ค่ะ การพัฒนาและการออกแบบการจัดประสบการณ์ การเรียนการสอนแบบ Active Learning นี้นะคะ มุ่งหวังให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 สามารถพัฒนาทักษะการเปรียบเทียบจำนวนและตัวเลข 1-20 ได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ สามารถเชื่อมโยงความรู้สู่การใช้งานในชีวิตจริง และที่สำคัญคือมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในอนาคตค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ